ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนี่กลายเป็นนักเลงหัวไม้ปากซอยจริงๆเลยครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องทั้งกับผู้ว่าการรัฐต่างๆของสหรัฐเรื่องโควิด -19 นี่แหละผ่านมา2วันก็ประกาศมีเรื่องกับองค์การอนามัยโลก WHO นี่บอกว่าตัดเงินอุดหนุนขององค์การอนามัยโลกแห่งนี้เพราะไปเอียงข้างจีน เพราะบริหารวิกฤตโควิด -19 อย่างย่ำแย่ แต่ในประเทศนั้นเนี่ยมีเรื่องกับผู้ว่าการรัฐทั้งหลายว่าอำนาจของการที่จะสั่งให้ธุรกิจกลับมาเริ่มมีความเป็นปกติบ้างเนี่ยอยู่ที่ใคร ผู้ว่าการรัฐแน่นอนบอกว่าเรามีรัฐธรรมนูญซึ่งให้อำนาจแต่ละรัฐในการตัดสินเรื่องเหล่านี้ แต่ทรัมป์บอกว่า no ทรัมป์บอกว่าใครก็ตามแต่ที่เป็นประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกานั้น อำนาจ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ภาษาอังกฤษเขาใช้ ที่ทรัมป์พูดเองเลยนะครับ
When someone is the president of the United States, the authority is total.
Total แปลว่าใครก็ตามแต่ที่เป็นประธานาธิบดีประเทศนี้ อำนาจหน้าที่นั้น เบ็ดเสร็จเด็ดขาด Total แปลว่าเด็ดขาดเบ็ดเสร็จ แน่นอนพอใช้คำว่า total เนี่ยผมก็คิดถึงคำ ว่า totalitarianism แปลว่าเผด็จการ คำนี้เป็นศัพท์รัฐศาสตร์มาจาก total นี่แหละครับ totalitarian แปลว่า ระบบการปกครอง ที่ total อำนาจอยู่ที่คนคนเดียวเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ฉะนั้นทรัมป์พูดประโยคนี้ฮือฮามากครับทั้งอเมริกาทั้งโลกเลยบอกว่าเอ๊ะทรัมป์กำลังจะบอกว่า คนที่มาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนี่มีอำนาจเหนือผู้ว่าการรัฐเหรอ มีอำนาจเหนือฝ่ายนิติบัญญัติเหรอมีอำนาจเหนือฝ่ายตุลาการเหรอถึงใช้คำว่า total แต่ว่าทรัมป์ก็คงคิดแบบทรัมป์ครับก็คือว่า เวลาทะเลาะกับใครและพูดถึงอำนาจ หน้าที่ของประธานาธิบดีกับอำนาจของแต่ละรัฐนั้นเนี่ย ประธานาธิบดีต้องเหนือกว่าสินี่เป็นความคิดเห็นของทรัมป์ แต่ว่าผู้การรัฐทั้งหลายแหล่เนี่ยของสหรัฐบอกว่าไม่ใช่ เรามีรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญนั้นบ่งชัดไว้ถึงการแบ่งแยกอำนาจหน้าที่ ประธานาธิบดีนั้นดูแลเรื่อง Federal คือเรื่องสหรัฐ ภาพรวมซึ่งก็มีภาพกว้างๆเรื่องงบประมาณระดับชาติเรื่องการป้องกันประเทศเรื่องนโยบายต่างประเทศ แต่ว่า เรื่องของอำนาจในแต่ละรัฐนั้นยังเป็นของผู้ว่าการรัฐที่ประชาชนก็เลือกมาเหมือนกัน น่ากลัวนะครับ ถ้าหากทรัมป์คิดว่า สหรัฐอเมริกาซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นประเทศตัวอย่างแม่แบบประชาธิปไตยนั้น มีผู้นำอย่างเขาที่เชื่อว่าอำนาจของประธานาธิบดีเบ็ดเสร็จ แล้วก็เด็ดขาด เรื่อง WHO ยิ่งน่าเป็นห่วงเลยครับ นี่อยู่ท่ามกลางวิกฤตของโควิด -19 แต่ว่าประกาศว่าจะตัดงบประมาณอุดหนุน WHO ประมาณ 15% ของงบ ประจำปีของ WHO เนี่ยมาจากสหรัฐประมาณ 400 ล้านเหรียญ ก็ประมาณ 12,000 ล้านบาท ตัดพวกนี่ภาวะที่ WHO ต้องทำหน้าที่ประสานทั่วโลกในการสู้กับโควิด -19 เนี่ยมันก็แปลว่าอเมริกา เริ่มจะรังแก องค์กรโลกที่ ไม่ยอมเดินตามทรัมป์ทุกเรื่อง ทรัมป์อ้างว่า WHO เนี่ยเอาใจจีนมากเกินไป และช่วยจีนในการปิดบังอำพรางข้อมูลตอนที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ต้น จึงทำให้ทั่วโลกตอนนี้ลำบาก เพราะข้อมูลไม่โปร่งใสตั้งแต่ต้น ทรัมป์โยนบาปชี้นิ้วไปที่จีน โดยชิ่งไปที่ WHO ซึ่งไม่ยุติธรรมแน่นอน แต่ท่าทีของทรัมป์ในฐานะเป็นผู้นำอเมริกาตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกหนึ่งมีอำนาจ total เผด็จการ 2 มีอำนาจที่จะบูลลี่คน รังแกคนที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเอง หรือไม่ยอมสยบตัวเอง WHO กลายเป็นเหยื่อในภาวะวิกฤต ขณะที่ทำสงครามกับศัตรูตัวร้ายที่มองไม่เห็นคือโควิด -19 เนี่ยทรัมป์อาละวาดไปทั่วครับ ไม่สนใจว่าใครจะว่าอะไรตัวเอง สู้ทะเลาะเบาะแวงขัดแย้งกับผู้ว่าการรัฐ ประมาณ 10 รัฐที่บอกว่าไม่เอา ทรัมป์ไม่ต้องมายุ่ง ฉันจะเป็นคนวางกติกาของการกลับสู่ภาวะปกติทางเศรษฐกิจเองของรัฐฉัน และกำลังฟาดฟันกับ WHO อย่างนี้ ท่าทางความเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของอเมริกานี่กำลังอยู่ขาลงจริงๆครับ